สวัสดีครับ วันนี้ สายงานเฝ้าระวังน้ำครับ มาตรวจสอบเหมือนเดิมครับผมตอนนี้ท่วมหนักแล้วครับ นี่แค่หกโมงเองนะเนี่ย ดูดิ ท่วมหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบดูครับผม ดูดิ <laughs> ไม่ไม่อยากออกแล้วอยากเข้าบ้านแล้ว <laughs> โอ้ อุ้ยฟ้าแลบด้วยอ้วน <laughs> คือตอนนี้ เอาไม่ไหวแล้วครับตอนนี้หนักมาก ฝนหนักมาก มา เอามากินกันระหว่างรอดูน้ำดีกว่า อ่ะ ท่ามกลางฝน ที่ลงหนัก แล้วมันก็แรงมากเลยนะ แต่ดีว่าเราเตรียม เอาถังขยะเข้ามาในบ้านแล้วครับเพราะว่าไม่งั้น เดี๋ยวลอยไปกับฝน อ้วนจะออกไปเล่นน้ำไหม ฮะ โอ้ยอ้วนไม่สนใจอะไรละ อ้วนสนใจแต่กินอย่างเดียวละ หมดแล้ว ได้เช็คน้ำอีกรอบนี้ เพราะว่ามันน่าจะหนักมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้น่าจะข้อเข่าแล้วมั้งเนี่ย อ้วน อ้วนอ้วนไม่ออกมาเลยเหรอ อ้วนไม่ออกมาเลยเหรอ ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำ กลัวน้ำแล้วครับตอนนี้ อ่ะไปเข้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวเป็นหวัด ไปเร็ว อ่ะเข้าเร็วๆโอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผมเข้าบ้านกันก่อนครับ